สวัสดีครับ เปิดตัว ช่อง YouTube ห้าสิบเก้า up เคล็ดลับคนแก่ ท่ามกลาง ความไม่พร้อมนะครับ เพราะว่าที่จริงไม่ได้ตั้งใจจะทำ แต่ว่าลูกชายน้องภูก็บอกว่าอยากทำอยากทำพ่ออยากทำช่อง YouTube ก็ตามใจลูกชายหน่อยก็ ไปซื้ออุปกรณ์มาใหม่ก็มี มีโดรนมี โน้ตบุ๊กมี กล้องมีเลนส์มีอะไรเยอะแยะหมดไปเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าพอมาทำจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่า ไอ้ โปรแกรมพวก พวก Photoshop พวก การตัดต่อภาพพอรู้ แต่ว่าพอมาทำเรื่องของภาพยนตร์แล้วก็เอฟเฟกต์นี่มันยากมากครับ ก็เลยว่า ไหนๆก็ใกล้สิ้นปีแล้วก็ เปิดตัวก่อน ก็ทำคลิปง่ายๆไปก่อนนะครับ บินด้วยโดรนถ่ายท้องฟ้าบรรยากาศยามค่ำคืนอะไรนะครับ แล้วก็ เปิดตัวช่องก็คือใส่ช่องห้าสิบเก้าเพราะว่าที่จริงเตรียมการไว้ปีหน้าครับ เพราะว่าปีหน้าอายุจะห้าสิบเก้าแล้วก็เผื่อหกสิบมีอะไรทำนะครับ แต่ว่าปีนี้ห้าสิบแปดอยู่นะครับ ก็เลยว่าห้าสิบเก้าอัพเพราะว่า เราทำเพื่ออายุเราห้าสิบเก้าขึ้นไปนะครับ คอนเซปต์ก็คือ คือเรื่องราวทั้งหมด นะครับ ในช่วงที่ผม เกิดมาเท่าตั้งแต่จำความได้ คือ ตั้งแต่เด็กวัยเรียนวัยทำงาน วัยที่เราจะเตรียมสู่ผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือห้าสิบแปดก็ถือว่า เป็นคนแก่ได้แล้ว ไปที่ไหนใครก็เรียกว่าลุงนะครับ ก็เลยว่า ใส่ชื่อช่องนี้แหละดี แต่ว่าน้องภูเขาไม่ยอมนะ เขาอยากได้ชื่อที่มัน มันทันสมัยหน่อย แต่ว่าเขาไม่ได้ทำ ก็เลยว่าพ่อเป็นหลัก แล้วก็ จะมีสามคนนะครับ คือสามวัย วัยเด็ก วัยเด็กเป็นหลักนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับเด็ก แล้วก็วัยของพ่อก็คือ คนแก่ แต่ว่า แต่ว่าอยากให้มันมีเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่ว่าระดับโลกก็เลยว่าให้อาจารย์ อาจารย์ของผมซึ่งถือนับถือท่านเป็นพ่อคนที่สองนะครับ หลังจากที่พ่อพ่อจริงๆผมตายไปแล้วก็ได้อาจารย์คนนี้คอยชี้นำตลอดนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เรียนแล้วนะครับ อาจารย์คนนี้ชื่อ คือคือท่านเป็นด็อกเตอร์แล้วนะครับ จบจบปริญญาเอกแล้วนะครับ ทำงานเพื่อสังคมนะครับ แล้วก็เป็น เป็นผู้ที่ถือว่าผม นับถือท่านด้วยใจนะครับ มาตลอด แล้วก็ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาท่าน แล้วก็ เอ่อเอาตัวท่านนี่แหละครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการ ดำเนินชีวิตนะครับในเรื่องธรรมะเรื่องศิลปะวัฒนธรรมนะครับท่านจบท่านจบโบราณคดีนะครับท่านจะรู้ รู้เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุโบราณนะครับแล้วก็ เรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของเรื่องทุกเรื่องภายใต้ภายในโลกนี้ครับผมว่าท่านเป็นพหูสูตรคนหนึ่งนะครับ ผมมีอะไรก็ปรึกษาท่าน แม้แต่ว่าจะตั้งชื่อช่องเนี่ยก็ปรึกษาท่านนะครับ ท่านอาจารย์ดรพรศิลป์ท่านถือว่าเป็นพหูสูตรครับท่านรอบรู้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ ทำตัวดีนะครับถือศีลบริสุทธิ์นะครับผมว่าจะทำ ทำให้อาจารย์ช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะเป็นคนจัดการเองนะครับว่าเอาเรื่องไหนมาลงแล้วก็ให้ท่าน ให้ท่านเป็นคน ให้ข้อมูลและผมเป็นคนเดินเรื่องนะครับ ก็จะมีช่อง ช่อง ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็โบราณคดีนะครับเป็นอารยธรรม วัฒนธรรมประเพณีอันนี้ ผมจะเสริมบ้างแต่ว่าเรื่องไหนไม่รู้นี่จะถามท่านอาจารย์ดรพรศิลป์รัตนชูเดชนะครับ แล้วก็เรื่องเรื่องของเด็กของอะไรนี่ก็คงเป็นเรื่องของลูก ลูกชายน้องภูแล้วก็เพื่อนๆของแกนะครับ แล้วก็เรื่องของวัยรุ่นของอะไรก็คือ น้องๆที่ ที่ ที่มาใส่ที่บ้านพักก็ช่วยได้เยอะครับแล้วก็ประสบการณ์ของ ของคนพวกนี้เราก็จะมาถ่ายทอดกันนะครับ ก็จะเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเรื่องของปรัชญานะครับผมกับอาจารย์พรศิลป์นี่จะเน้นเรื่องของ แนวทางดำเนินชีวิตแบบเซนนะครับเซนเซนของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งพระที่ถือว่าเป็นแบบอย่างของผมก็คือ ท่าน ท่านพุทธทาสนะครับท่านพุทธทาสท่านพุทธทาสปัญญาภิกขุนะครับแล้วก็ หลวงพ่อปัญญานะครับ ก็ถือว่า หลวงพ่อหลวงพ่อปัญญานี่ผมถือว่าเป็นพระแนวสายเซนนะครับแต่ท่านท่านท่านไม่ได้ประกาศตัวว่าท่านเป็นแนวเซนนะครับ เพราะว่าผมไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ค้าขายกับญี่ปุ่นว่า ท่านเป็นเซนจริงๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าท่านยึดเรื่องของการปล่อยวางไม่ยึดถือนะครับไม่ยึดถือ คือปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ผมก็จะเอาเอาแนวคิดของท่านเป็นธรรมะครับมาแทรกในงานของผมของผมนี่จะเน้นศิลปะศิลปะการกินการอยู่การรักษาสุขภาพให้ดีนะครับของผมนี่ห้าสิบแปดเข้าห้าสิบเก้านี่ผมยอมรับว่า ผมรักษาตัวเองได้ดีครับเพราะว่าไม่เคยไม่เคยไปนอนโรงพยาบาลเลยนะครับในชีวิตนี้นะครับแล้วก็ ปลอดโรคไม่เป็นความดันเบาหวาน โรคหัวใจโรคอะไรนี่ไม่เป็นสักอย่างครับแข็งแรงครับแล้วก็น้ำหนักไม่เกินนะครับก็จะกินแบบธรรมชาติ ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าผมปลูกอะไรบ้างในบ้านนี้ผมกินอะไรผมดำเนินชีวิตยังไง มีข้าวกินยังไงกินอะไรบ้างนะครับปลูกพริกปลูกอะไรกินนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ สีข้าวเองบ้างอะไรเงี้ยครับก็จะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าถ้าโอกาสมีนะครับ จะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ เรื่องการทำคลิปนี่ต้องต้องขอบอกก่อนว่า ยังไม่เก่งนะครับทำในมือถืออยู่อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ สองสาม นาทีนะครับ เพราะว่า เพราะว่าทำในแท็บเล็ตราคาถูกๆของลูกอยู่นะครับ เรื่องของลูกก็จะ จะจะเล่าทุกอย่าง เพราะว่าเราเกิดแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ใช้ยาไม่ผ่าตัดนะครับ แล้วก็ เลี้ยงจากนมแม่นะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงให้เป็นคนติดดินนะครับ คือคนติดดินนะครับ แล้วคือให้อยู่อย่างสบายนะครับ แล้วก็วางแผนชีวิตยังไง แกดำเนินชีวิตยังไง ไปโรงเรียนยังไง แต่ละวันลูกกินอะไรนะครับ ทานอาหารอะไรนะครับ เสริม เสริมโปรตีนตัวไหนบ้าง แล้วก็กินปลาอะไรที่มีโอเมก้าสูงนะครับ ก็จะเน้นอย่างนี้ แล้วก็การหลับนอน การฝึกระเบียบวินัยทำยังไงนะครับ ก็ อยากให้ให้ลูกได้ประสบการณ์จากที่ว่า ผมได้รับมา แล้วก็คือผมก็ได้รับมาจากพ่อผมอีกทีนะ ซึ่งท่านเป็นครูนะครับ แล้วก็ฝึกระเบียบวินัย แล้วก็แนวคิดให้ผม แล้วก็ ผมจบ จบจากเท้านี่ออกจากเท้ามาอายุสิบกว่านะครับ จบชั้นป เจ็ด ก็มาเข้าม หนึ่งถึงม สาม ที่โรงเรียนเมตตาศึกษา อันนี้ก็ประมาณม สอง ม สอง ผมก็ ผมก็จบนักธรรมตรีสมัยนั้นนะก็รู้หลักธรรมะนะครับ เรื่องเรื่องแนวคิดของพุทธเจ้าที่เป็นที่เป็นที่เป็นพุทธล้วนๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพุทธผสมพราหมณ์เหมือนที่ ชาวบ้านเขา ทั่วไปที่เขาเขานับถือกันนะครับ ก็คือเป็นพุทธล้วนๆ แล้วก็พอจบมศสามของผมนี่มศมศสามรุ่นสุดท้ายนะครับ แล้วก็มาต่อปวช ปวช ปีที่สองนี่ ปีที่สองนี่รู้สึกไปเที่ยวประดังเบซามั้งที่เป็น เป็นเอารถเอารถบัสไปกันนะครับ ไปกับคณะ ของที่เรียนด้วยกัน ก็ไปแวะที่ ที่ ที่วัดอะไรนะที่ ท่านภูริทาสอยู่ครับ แล้วก็ ไปก็เออมัน มีโอกาสที่ว่าได้ได้เจอท่านครั้งหนึ่งก็ รู้สึกว่าเออประทับใจนะครับ ก็ ก็ไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพออายุมากขึ้นมานิดนึงก็ได้พบกับท่านท่านปัญญานะท่านปัญญานี่ท่านจะเทศนาทุกทุกเช้ามั้งครับในในช่องวิทยุสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยตอนเช้านะครับ แล้วก็ แล้วก็ได้รับ ได้รับธรรมะจากท่านเสริมขึ้นมานะครับ อันนี้ผมสังเกตดูว่าผมจะเป็นแนวพุทธล้วนๆนะครับ ไม่ใช่พุทธผสมพราหมณ์นะครับ แล้วก็ แล้วก็ ก็ปฏิบัติไม่เท่าไหร่ครับแล้วก็พออยู่ดีมาวันหนึ่งอะครับมีพี่สาวมาจากกรุงเทพ เขาก็เอาของฝากอะไรมาเยอะแยะนะแต่แต่ผมไม่ได้สนใจนะแจกเงินบ้างอะไรบ้างของเล่นของอะไร หลานเอาเสื้อผ้ามาแจกพี่น้องอะไรนะผมไม่ได้สนใจนะแต่ผมไปสะดุดอยู่หนังสือที่เขาเขาเขาแจก เขาแจกงานศพเป็นเล่มหนาปึ๊กเลยครับชื่อ ชื่อตัวกูของกูของพุทธทาสซึ่งก่อนหน้านั้นผม ผมศึกษาท่านมาแล้วครับเรื่องตัวกูของกูจากจากท่านนะครับ แต่ว่ามาพอมาได้เล่มใหญ่แล้วผมก็ศึกษาพอศึกษาเสร็จแล้วผมก็ว่าเอ๊ะ มันดีคือไม่ให้เรายึดติดแล้วก็ปล่อยวางนะครับไม่ยึดติดกับความทุกข์ความสุขทั้งหลายก็คือให้เฉยๆกับมันนะครับ คือเราเรา มีความสุขเราได้เราก็อย่าไปลิงโลดดีใจมากเกินไปนะครับแล้วก็เวลาเราเสียใจเราก็ เราก็ถามตัวเองว่าเอ๊ะมันมันเกิดจากอะไรคือเรามีความทุกข์ก็ ไม่ไปไม่ไปยึดติดกับมันนะครับคือปล่อยวางนะครับปล่อยวางได้ชีวิตก็มีความสุขนะครับคือไม่ดีใจเมื่อเรา ได้ดีนะครับไม่เสียใจเมื่อเราผิดหวังเสียใจนะครับเราก็ อยู่สติ อยู่สติยึดมั่นกับตัวเองนะครับอันนี้แนวคิดของท่านดีมากอันนี้ผมก็จะเอามาใช้ในงานนะครับก็คือเป็น เป็นหม้อที่ทำส่งออกไปญี่ปุ่นผมทำแค่สี่ปีนะครับ สี่ปีนะครับก็โอเคอยู่ อันนี้อันนี้พูดถึงว่าพอเรียนเรียนจบผมก็มีโอกาสได้ช่วยสอนที่โรงเรียนเมตตาศึกษานิดนึงนะครับผมเป็นเด็กวัดแล้วก็สังเกตว่าจะได้อยู่กับวัดตลอดเสร็จแล้วก็ไปช่วยช่วยมูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบทอันนี้ก็จะได้รู้จักกับชาวบ้านนะครับได้สอนเณรนะอันนี้ผมก็จะไปเที่ยวหาอยู่เด็กลูกศิษย์ผมนะครับที่ว่าที่เราเคยรักกันมาเคย เคย เคยสอนกันมาที่เขาได้ใจได้ได้ได้ความดีมา สืบทอดกันมานะครับผมรับมาจากอาจารย์แล้วผมก็สืบทอดให้เขาแล้วเขาตอนนี้เขาเป็นอาจารย์นะครับรู้สึกว่าชื่อชื่ออะไรนะชื่ออาจารย์สังวานคำแดงมั้ง อยู่ที่ มูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบทที่วัดป่าอยู่เหมือนเดิมว่าจะไปเที่ยวหานะครับอยู่ที่พร้าวก็มีมีน้องๆหลายคนอย่างน้องหนุ่มน้องหนึ่งแล้วก็พวกเอกพวกอาร์ตนะครับมีหลายคนอยู่ไอ้เตยนะครับก็ พวกนี้ก็ อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็พวกแม่บ้านหลายคนว่าจะไปเที่ยวหาแล้วก็จะทำคลิปดีๆมาฝากนะครับว่าเขาอยู่กันยังไงอยู่คนเดียวได้ไหมอะไรนะครับ เป็นโสดอยู่ยังไงนะครับอ่า อันนี้ผมจะเน้นว่าพึ่งตัวเองได้อยู่ด้วยตัวเองนะครับจนจนเกิดจนตายนะครับเราต้องอยู่ให้ได้นะครับพึ่งตัวเองให้ได้ แล้วก็ เรื่องอะไรอีกที่จะทำคลิปมีเยอะแยะครับแล้วก็เรื่องการทำงานว่าผมไปทำงานที่ไหนมั่งนะครับทำทำ เอ็น จี โอ มันดียังไงมันเสียยังไง แล้วก็ไปทำหมู่บ้านเด็กก็ มีลูกศิษย์มีน้องๆที่รักหลายคนอย่างสายันนะครับอย่างสายันอ้อใหม่อ้อเก่าเขียดหญิงเขียดชายโอ๊ต โอ๊ตเอ็มอะไรพวกเนี้ยช้างขาวช้างแดงอะไรนะครับมีหลายคนก็คิดถึงอยู่ ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ ได้เจอพี่ปอนก็ให้ติดต่อมาบ้างนะครับคิดถึงอยู่อยากไปเที่ยวหานะครับแล้วก็ผมว่าถ้ามีโอกาสผมจะไปทับทำคลิปย้อนหลังหมดเลยครับที่ผมไปทำงานเนี่ยก็จะไปเที่ยวโรงเรียนหมู่บ้านเด็กคิดถึงแม่แอลคิดถึงพ่อเปียกพี่ภพธงชัยคิดถึงแม่พุกอยู่คิดถึงแม่นีแม่จุงอยู่นะครับ พวกยัตสึยุคิเนี่ยรู้จักก็อยากไปเที่ยวหานะครับ รู้สึกว่า รู้สึกว่าท่านเหล่านี้ก็ปลดเกษียณไปหมดแล้วนะครับหรือมูลที่เด็กก็มีโอกาสได้เจอเอ่อเจอหลายคนนะครับท่านหมอประเวศวศรีอะไรนะครับบรูซอาจารย์บรูซแคสตันอะไรนะครับก็หลายคนอยู่นะครับผมไปหมู่บ้านเด็กเพราะว่า อาจารย์ อาจารย์เทพศิริสุขโสภานะครับท่านเป็นศิลปินท่านแนะนำไปนะครับท่านทำทำงานเกี่ยวกับเด็ก นะพอจากพอจากหมู่บ้านเด็กมาผมก็มาทำงานบริษัทอยู่ประมาณปีสองปีเงินเดือนสูงอยู่แต่ว่าช่วงนั้นปี ปีสามเก้าหรือปีไหนนี่แหละที่ว่าฟองสบู่แตกแล้วก็ ที่เขาระระระเบิดโดยเทรดกันนะครับ ก็ผมก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ทำเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็ส่งออกแค่สี่ปี ส่งออกสี่ปีแล้วก็เงินเหลือนิดหน่อยก็ไปซื้อที่ดินไว้นะครับซื้อที่ดินแต่ช่วงนั้นอาชีพผมก็ยังทำเลี้ยงหมาด้วยนะครับเลี้ยงหมาอาชีพเสริมก็สิบตัวสิบตัวปีหนึ่งได้สองแสนอยู่นะครับแล้วก็ทำหม้อนี่ก็ ทำหม้อนี่ก็มัน มันเอาดินมามาทำเป็นหม้อมันเอาดินบวกฝีมือแล้วก็ กำไรมันมันเยอะอยู่ก็พอพอมีเงินแต่ว่าเราไม่ฟุ่มเฟือยนะครับผมก็ยัง ยังใช้รถรถ รถคันเดิมที่มาจากเชียงใหม่อยู่พอมาอยู่สองปีแล้วก็ถึงจะเล่นเงินซื้อซื้อรถสปอร์ตซื้อวอลโว่ซื้อ รถหกล้อใหญ่ซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะสนองความต้องการของตัวเองอยู่ที่พร้าวนี่ใช้เงินเยอะมากครับ ทำผับทำคาราโอเกะทำฟิตเนสทำซาวน่าทำมั่วไปหมดหมดเงินเยอะเหมือนกันแต่ถือว่า ถือว่าช่วงนั้นเราบ้าครับบ้าบ้าแบบ บ้าหลุดโลกว่าเออ เอออะไรอ่ะมันเกิดมาชีวิตหนึ่งอยากทำอะไรก็ทำนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็ถือโอกาสไปเที่ยวหลายประเทศนะครับทางโซนยุโรป ส่วนที่แห้งแล้งที่สุดทะเลทรายพวกอียิปต์พวกอะไรนะครับพวก พวกเมืองต่างๆที่เราไม่เคยไปเที่ยวมาเราไปทั้งหมดนะครับที่เราเรียนมาแล้วเราไม่ได้เห็นนะครับไปเห็นโมนาภาพรูปโมนาลิซาซึ่งมันเล็กๆนะครับเขาจัดยังไงแล้วก็ไปเที่ยวรูป ไปเที่ยวฝรั่งเศสอิตาลีอันนี้พวกนี้จะมาเล่าให้ฟังครับเรื่อง หอไอเฟลมันเขาสร้างมายังไงมันก่อนตอนสร้างมันเป็นยังไงครับ แต่ว่ารูปภาพนี่ไม่ค่อยมีครับมีน้อยมีไม่เยอะเพราะว่ากล้องสมัยก่อนยังเป็น กล้องแบบเขาเรียกเป็น Handycam อยู่นะครับแล้วก็เป็นม้วนวิดีโอเล็กๆอะครับถ่ายมันไม่ค่อยมีครับแต่ว่า แต่ว่าจะดูว่าไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ดูจากพาสปอร์ตรู้สึกว่าตอนย้ายบ้านเราเก็บพาสปอร์ตได้สองเล่ม <laughs> อันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ ก็ใครใครอยากรู้เรื่องเงินเรื่องการลงทุนเรื่องทำเลที่ตั้งเรื่อง เรื่องการอยู่การกินการใช้ชีวิตการท่องเที่ยวอะไรใครอยากรู้เรื่องอะไรทั้งหมด ข้อความมานะครับถ้ามันมีสามคนห้าคนขึ้นไปผมจะทำคลิปเรื่องนั้นให้เลยเพราะว่ามันเยอะมาก ห้าสิบกว่าปีลองคิดดูมัน มัน คือเวลาที่เราเดินมาสมมติผมตั้งไว้ที่เก้าสิบเนาะเพราะแม่ผมตายเก้าสิบสองตอนนี้ตั้งเป้าไว้ที่เจ็ดสิบก่อนหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ก็จบตรงนั้น ผมใช้เวลามาห้าสิบ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าปีนี่มันคือมันจะหมดแล้วเวลามันเหลือไม่กี่ปีมันเหลือประมาณสิบกว่าปียี่สิบปีเพราะฉะนั้น เวลาที่เหลืออยู่นี่ผมถือว่าผมทำเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเลี้ยงลูกก็ไม่ได้หวังพึ่งนะคือเลี้ยงเพื่อว่าเราอยากเราอยากสืบทอดความรู้เราให้เขาแล้วก็ให้เขาไปเผยแพร่ต่อเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าวิทยาทานเป็นทานขั้นสูงสุดนะครับการช่วยเหลือคนให้ ให้พ้นทุกข์เพราะว่า จากเราช่วยหนึ่งคนเขาจะไปช่วยเป็นสองคนสิบคนอีกไม่รู้กี่คนนะครับแต่ว่าคนที่เขาช่วยมันก็จะกระจายไปทั่วเหมือนเหมือนร่างแหนะครับคือหนึ่งตาจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นวิทยวิทยาทานเป็นความความการให้ทานขั้นสูงเพราะว่าธรรมะนี่คือเราศึกษาก่อนศึกษาแล้วทดลองปฏิบัตินะฮะปฏิบัติได้ผลแล้วตัวเราดีแล้วเราสอนคนอื่นสอนคนอื่นโดยที่ว่าเราทำเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ แล้วก็สอนโดยที่ว่าแนะนำเขาแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงเขาให้เขาประสบผลสำเร็จแล้วก็เขาไปช่วยคนอื่นต่อมันจะกระจายต่อไปนะครับสังคมเราจะน่าอยู่เพราะว่า ถ้าเราให้ทานแบบนี้อันนี้คือหลักของพุทธล้วนๆนะครับคือ คือหลัก หลักศาสนาของทั่วโลกนี้ก็คือของของคริสต์ก็เป็น ของของคริสต์ก็เป็นให้ความรักไงของเราก็เป็นเมตตาครับเพราะเมตตาก็คือให้ทานนะครับ การให้ทานแบบพุทธนี่ผมก็จะพูดอีกหัวใจของพุทธคืออะไรหัวใจของคนพุทธคือผู้รู้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้ยังไงตื่นยังไงเบิกบานยังไงใช้ชีวิตให้มีความสุขยังไงผมจะมาพูดนะครับอันนี้ผมจะทำอยู่คลิปนี้นะครับ แล้วก็ การให้ทานสูงสุดตอนนี้บอกเลยคือวิทยาทานนะครับคือทานมีหลายอย่างนะครับก็คือ อันนี้แม่ผมรู้ตอนอายุประมาณแปดสิบห้ามั้งผมเอาหลักการของ พุทธล้วนให้ท่านแล้วก็ท่านมีอายุยืนถึงเก้าสิบเพราะว่าเก้าสิบกว่าเพราะว่าท่านเข้าใจท่านรู้จักปล่อยวางท่านไม่ทำบุญเพื่อหวังผลไม่ได้ทำบุญเพื่อหวังที่ว่าจะให้พ่อแม่เราที่ตายไปได้กินหรือว่าทำบุญเพื่อตัวเองจะเอาไว้กินในชาติหน้าอันนี้ผิดนะครับ เขาสอนกันมาผิดมันไม่ใช่การทำบุญคือ การทำบุญคือ การให้แล้วก็ หลักๆคือการให้นะการรู้รู้รู้จัก ให้ผู้อื่นนะครับคือ รู้จักรู้จักการที่ว่าละละ โลภความโลภนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราให้เพราะว่า เราทำบุญให้พระเพราะว่าให้ท่าน ให้ท่านบำรุงพุทธศาสนาท่านไม่มีเวลาที่จะมาปลูกข้าวปรุงอาหารเนี่ยอันนี้เราก็ถือว่าเราบำรุงอันนี้คือเป็นให้แบบธรรมดานะครับแต่ว่าให้จริงๆก็คือ ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่ลำบากอันนี้ แล้วก็ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเขาไปช่วยเหลือคนอื่นอีกโอ้กระจายไปทั่วโลกถ้าอย่างนี้นะครับเราทำกันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศแล้วก็ ผมว่าอีกสามปีนี่ เมืองไทยเรา เมืองไทยเรา ลดความเห็นแก่ตัวไปได้เยอะนะครับอยู่ที่ไหนก็ มัน มันมีอยู่สองฝ่ายเหมือนการเมืองครับมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลฝ่ายฝ่าย hardcore ฝ่าย ที่แบบ รุนแรงกับฝ่ายที่ นุ่มละมุนน่ะเหมือนหยินหยางครับมีขาวดำนะฮะอันนี้เราต้องเข้าใจนะครับ เขาบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ คนที่ที่หัวรุนแรงนี่มีเยอะไม่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะมีเยอะมีเยอะมันจะคน คน คนที่รุนแรงมีเยอะบ้านเมืองจะเดือดร้อนไงแต่ว่ามันอย่างเงี้ยสมมติอันนี้มัน คนที่หัวรุนแรงก้าวร้าวคือคือคิดยังไงจะ ไอ้บ้านเมืองจะเดือดร้อนแต่เมื่อไหร่ที่ว่าไอ้ความความขาวหรือว่าความขาวมันมากกว่าความดำอ่ะคือ คือ คนที่ว่า เห็นค่าความของเป็นมนุษย์อ่ะ ค่าอันนี้ผมจะพูดนะค่าความเป็นมนุษย์อ่ะมากกว่าบ้านเมืองเราก็จะสงบสุขนะครับ อันนี้ลองดูลองลองดูอย่างสหรัฐกับจีนน่ะทำไมมันมันเขาเดือดร้อนต่างกันเพราะว่าจีนนี่ จีนนี่เอ่อ อะไรความเป็นวัฒนธรรมแบบเอเชียมันยังมีอยู่คือความเป็นครอบครัวความรักกันความเอื้ออาทรมันยังมีอยู่เขาก็เลยอยู่กันแบบอบอุ่นดูจาก TikTok ที่เขาทำนะครับ มันน่าอยู่แต่ว่าอเมริกานี่ ยังไงอ่ะเขาเขาไม่ยึดถือพ่อแม่ไงเขาไม่เขาไม่ได้เลี้ยงพ่อแม่ไงเขาถือว่าพ่อแม่เขา ยังไงอ่ะ เขาไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้ดูแลปู่ย่าตายายไม่ได้ดูแลลูกหลานอย่างเรานี่มันยังระบบครอบครัวเรายังดีอยู่อันนี้ผมอาจจะหัวโบราณนะแต่ผมว่าคือผมไปเห็นมาแล้วอ่ะยังไงบ้านเราดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นพูดมาเยอะแล้ว ไอ้คลิปที่ผมทำนี่นาทีสองนาทีกว่านั้นอันนั้นดูเพื่อ เพื่ออะไรนิดหน่อยเองเพราะว่า พูดไปก็เหมือนว่า ผมเป็นคนขี้โม้ขี้คุยอ่ะนะครับเพราะว่า มัน มันยังไงอ่ะมันบางทีก็ละอายตัวเองว่าเราโปรโมทไปแบบนั้นไม่ใช่การโปรโมทแต่ว่ามัน มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นละครอ่ะผมว่า อะไรที่เราเห็นใน ในทีวีอ่ะมันเป็นละครมันเป็นฉากที่เขาจัดขึ้นมาเราแต่งขึ้นมานะครับมันไม่ใช่จริงนะครับแต่จริงก็คือมานั่งเห็นอย่างนี้แล้วก็จับกล้องไปถ่ายอันนั้นนะมันแน่จริงครับแต่ว่ามันยังมาตัดต่อตัดแต่งมีเทคนิคอะไรเยอะแยะนะครับที่ให้มันดูดีแต่ผมว่ามันเห็นในทีวีอ่ะมัน บางทีที่เขาทำดีๆนะมันคือฉาก ฉาก ฉากข้างหลังแล้วก็ถ่ายมาข้างหน้าให้มันเห็นถ้านี่ถ้าใครไปทำรายการมาที่ผมไปเห็นแล้วมันไม่ได้เห็นมันไม่ได้สวยงามเหมือนที่เราเห็นในทีวีนะครับมันคือฉากนะครับเพราะฉะนั้นพูดมาเยอะแล้ว ถ้า ถ้าสนใจก็ มา โปรดช่วยกดติดตามนะครับ กดติดตามก็คือ ถูกใจเนี่ยกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Subscribe ก็มีปุ่ม Subscribe แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ยังไม่เป็นแต่ลงคลิปไปอย่างนั้นนะมั่วๆลองผิดลองถูกเป็นสิบสิบอันยี่สิบอันวันสองวันยังไม่ได้เลยครับ แล้วก็มันจะมีกด ระฆังไงกดกระดิ่งนะก็กดกระดิ่งนี่ก็คือ คือผม ต้องเก็บต้องกดบ่อยๆนะเขาบอกว่ามันบางทีมันกดครั้งเดียวแล้วมันไม่ไม่โผล่ผมทำอะไรผมเอาอะไรมันจะไปโผล่นะครับมันจะไปเห็นใน ในมือถือท่านเลยนะครับ ก็จะไปเที่ยวหาทุกคนนะครับจะไปเที่ยวหาทุกคนที่รู้จักแล้วก็กัลยาณมิตรที่ ที่พร้อมที่จะเผยแผ่ความรู้นะครับความรู้เหล่านี้มัน เราอย่าให้มันตายไปพร้อมกับเรานะครับคนเราอยู่ไม่กี่ปีนะครับเราก็เผยแพร่ให้คนอื่นได้รู้นะครับอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็เป็นบุญเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ พูดมามากก็สวัสดีก่อนครับมีอะไรเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ